วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ยอมรับว่าวันนี้เหนื่อยมาก โดยเฉพาะงานปฐมนิเทศนิสิตใหม่ ที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ท้ายสุดก็มาจบลงด้วยการประชุมทางระบบ Zoom Meeting ออนไลน์ แต่ด้วยความที่อยู่ในฐานะผู้บริหาร ก็คือรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรีศรีไพบูลย์ ก็เลยหนีงานไม่ได้ เพราะว่ารักษาการผู้อำนวยการไปแล้ว รองผู้อำนวยรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการก็ยังไม่มา ก็เลยต้องนั่งจนกระทั่งต้องบอกว่าตูดด้าน แล้วก็ยังมีงานอื่นๆแทรกเข้ามาอีก โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัตนวิมลที่ปรึกษาเจ้าหน้าจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งท่านเองก็งด ไม่ให้เข้าถวายสักการะ ก็เพราะเกรงเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่คนก็ไปลือกันว่าท่านมรณภาพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัตนวิมลเป็นพระเถระไม่กี่รูป ที่ผมถือท่านเป็นแบบอย่างในการทำงาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเป็นแบบอย่างรูปแรก ที่ผมยึดถือ ในการทำงานทั่วไป ก็เพราะว่างานอะไรถ้าพระสั่ง ท่านทำด้วยชีวิต แม้กระทั่งวันสุดท้าย พระวัดท่าซุงพร้อมใจกันไปกราบลา ท่านเองมองไม่เห็นแล้วว่าใครเป็นใคร เห็นแต่เงาดำๆนั่งอยู่ข้างหน้ามากมาย ท่านถามว่ามาทำอะไรกัน กราบเรียนท่านว่ามากราบหลวงพ่อครับท่านบอกกราบแล้วใครมีงานอะไรก็ไปทำซะ แม้แต่ท่านเองก็ออกทำหน้าที่ก็คือรับญาติโยม จนถึงวาระสุดท้าย ส่วนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัตนวิมล กับผมอาตมาภาพได้รู้จักท่านตั้งแต่ยังเป็นพระครูศรีกาญจนาภรณ์เจ้าท่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี ขึ้นมาเป็นท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิรังสีรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นมาเป็นพระราชรัตนวิมลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี จนเกษียณอายุ ได้รับการยกขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีในปัจจุบัน เวลาท่านไปงานใครที่ไหน ท่านนั่งอยู่จนงานจบถึงจะกลับ อีกท่านหนึ่งที่มีปฏิปทาเดียวกันก็คือ หลวงพ่อพระครูนิโครธโยคาภิรักษ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอไทรโยคขออภัยปัจจุบันที่เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เพิ่งจะเกษียณจากตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอไทรโยคไม่นาน สองรูปนี้ถ้าไปงานใครรับรองได้ว่าไม่เคยทิ้ง นั่งอยู่จนงานเลิก ถึงจะบอกลาเจ้าของงานแล้วก็กลับ เรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจว่า พระสงฆ์ของเราเมื่อนิมนต์พระผู้ใหญ่มา ก็อยากให้ท่านอยู่เป็นขวัญและกำลังใจของงาน ถ้าพระผู้ใหญ่มาปุบปับแล้วกลับเลย เราก็จะรู้สึกว่าไม่ดี พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าในด้านของพระ เถระ รูปแรกที่ผมยึดเป็นต้นแบบในการทำงานคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง รูปถัดมาก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หลวงพ่อสมเด็จวัดสระเกศ กลับจากกิจนิมนต์ด้านนอก 3 ทุ่มกว่าครับ ตอนนั้นท่านอายุ 80 แล้วนะ ยังมาร่วมสวดมนต์ทำวัดกับพระในวัดตอน 3 ทุ่มครึ่ง สวดมนต์ทำวัดเสร็จให้โอวาทพระเสร็จ 4 ทุ่มกว่า ผมนึกว่าท่านได้เวลาพักยังครับ ไปเดินเยี่ยมลูกคณะก่อน ก็คือไปดูแลทุกสุขของพระในวัดก่อน ถ้าหากว่าพระเถระท่านเป็นตัวอย่างในลักษณะอย่างนี้ เราเองแม้ทำไม่ได้ขนาดท่านก็ต้องเรียนแบบปฏิปทาด้วย ส่วนในเรื่องของฆราวาสนั้นต้นแบบของผมอยู่สูงมาก ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 5 กับในหลวงรัชกาลที่ 9ในหลวงรัชกาลที่ 5 มีสายพระเนตรที่ยาวไกลมาก ถ้าเป็นสมัยนี้ต้องบอกว่ามีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลมาก พระองค์ท่านส่งบรรดา พระราชโอรส ไปศึกษาต่างประเทศ ซึ่งสมัยนั้นไม่ได้เป็นที่นิยมกันนะครับ แต่พระองค์ท่านเล็งเห็นว่า ตะวันตก จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากว่าไม่มีสายสัมพันธ์อย่างหนึ่ง ไม่เรียนรู้แบบอย่างของเขาเอาไว้เพื่อจะได้แก้ไขให้ทันเวลาอย่างหนึ่ง เรา อาจจะเสียท่าเขา ขนาดนั้นแม้ว่าบรรดาราชโอรสเมื่อกลับมาแล้วรับราชการตามกรมกองต่างๆเป็นกำลังใหญ่ให้กับประเทศ เรายังโดนมหาอำนาจอย่างอังกฤษฝรั่งเศสบีบคั้นจนเสียดินแดนไปไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทางด้านเหนือลงมาตะวันออกเฉียงเหนือ เราเสียหัวพันทั้ง 5 ทั้ง 6 เสียเวียดนาม เสียลาว เสียเขมร ให้กับฝรั่งเศส คุณลองนึกดูว่าถ้าหากว่าดินแดนยังเท่าเดิมประเทศเราจะใหญ่แค่ไหน ทางด้านใต้เราเสียไซบุรีกันตันตรังกานูและปริตสี่รัฐ ให้กับอังกฤษ เมื่อถึงเวลาอังกฤษผนวกไว้กับมาเลเซีย คืนเอกราชให้มาเลเซียแล้วไม่คืนสี่รัฐให้ไทย ยังผนวกไว้เป็นของมาเลเซียอยู่ ทุกวันนี้ระบบหนึ่งของการปกครองมาเลเซียก็คือสมเด็จพระราชาธิบดี จะคัดเลือกจากสุลต่านรัฐต่างๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้น ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชาธิบดี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะองค์ละ4 ปี แต่สุลต่านจากรัฐไซบุรีกันตรันตรังกานูและปริตโดนตัดสิทธิ์ ไม่ให้รับการคัดเลือก เป็นสมเด็จพระราชาธิบดี เพราะว่าทั้งสี่รัฐมีคนไทยเยอะมาก ไม่ต้องการให้บุคคลที่ไม่ใช่เชื้อชาติมาลายูแท้ ได้มีโอกาสเป็นสุลต่านปกครองประเทศ ส่วนในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทั้งหลายก็เห็นอยู่แล้ว 70 ปี 4,000 กว่าโครงการ ทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนล้วนๆ บรรดาราชวงศ์ทั่วโลก ยกย่องพระองค์ท่านเป็นราชาในราชัน สมเด็จพระราชาธิบดี แห่งบรูไน กล่าว ในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาฉลองพระชนมายุ 80 พรรษา ยกย่องพระองค์เป็น King of the Kings การกระทำของทั้งสองพระองค์นั้น ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทำให้ประเทศของเราเจริญที่สุดในเอเชียยุคนั้น เรามีรถไฟมีโทรเลขมีไปรษณีย์ มีการคมนาคมที่ทันสมัยมาก เรามีรถไฟใช้ก่อนญี่ปุ่นนะครับ แต่จนทุกวันนี้ของเราก็ยังถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ส่วนญี่ปุ่นเป็นรถไฟความเร็วสูงไปหลายชาติแล้ว ผมเองตั้งใจสร้างเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 5อย่างชนิดที่ไม่เคยตั้งใจสร้างวัตถุมงคลชิ้นไหนมากขนาดนั้นมาก่อน เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า อันดับแรกเลยก็คือสร้างเพื่อหาทุนจัดสร้างวิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรี ที่อยู่ในสังกัด ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 มีสายพระเนตรอันยาวไกล ประทานให้กับคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายจะได้มีที่ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาการชั้นสูง ประการที่สองก็คือพระองค์ท่านเป็นหนึ่งในต้นแบบในดวงใจที่กระผมอาตมาภาพ ใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่การงานทุกอย่าง ในเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงทุ่มเทกำลังใจ ในการสร้างชนิดที่ออกมาต้องสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เนื่องจากว่าทำอะไรเร็วเกินไป กว่าจะได้รับอนุญาตให้นำออกบูชาก็ปลุกเสกเสียหลายปี แม้กระทั่งทุกวันนี้ตัวกับผมอาตมาภาพเองก็ยังพกเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 5 และรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 เอาไว้เตือนสติตนเอง ว่างานหนักแค่ไหนเราก็เหนื่อยไม่ได้ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าในสัญญาบัตร ที่พระองค์ท่านพระราชทานให้ ก็คือขอพระคุณเจ้าจงรับภาระธุระในพระพุทธศาสนา ดังนั้นในส่วนนี้ แม้ว่าวันนี้จะเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม ก็ต้องบอกว่าทำหน้าที่ของตนให้ครบถ้วนก่อน เดี๋ยวเลิกจากทำวัดสวดมนต์แล้วค่อยไปสลบสลาย ทั้งๆที่นั่งอยู่นี่ถ้าไม่ขยับเอาไว้ก็คงหลับไปแล้ว ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเพราะว่ากับผมอาตมาภาพเองอายุมากขึ้นทุกวัน ตอนนี้อายุมากกว่าตอนที่หลวงปู่ปานมรณภาพแล้ว เพื่อนฝูงทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องและรุ่นเดียวกัน ก็มีทั้งมรณภาพและตาย ถ้าหากว่าเรายังไม่เร่งรัดการปฏิบัติของตนเองให้มากเข้าไว้ เมื่อถึงเวลาถ้าปุบปับ กับผมอัตมภาพสิ้นชีวิตลง ไม่อยากจะเห็นภาพอย่างที่เคยเห็นสมัยวัดท่าสุง ก็คือพระเถระระดับ10 กว่า 20 พรรษายืนน้ำตาไหล ปล่อยให้เด็ก 7-8 พรรษาอย่างกับผมอาตมาภาพทำงานแทบทุกอย่าง ก็เพราะไปประมาทว่าหลวงพ่อวัดท่าสุงท่านจะอยู่นานถึง120 ปี แล้วก็ไม่รีบขวนขวายปฏิบัติเพื่อตนเอง อะไรอะไรก็รอหลวงพ่อ ถ้าพวกท่านโดยเฉพาะพระเณรเราจะเห็นว่าตัวผมเองพร้อมที่จะไปตลอดเวลา การบริหารวัดมอบหมายหน้าที่ให้ท่านทั้งหลาย ถ้าสังเกตจะเห็นว่าต่อให้ผมไม่อยู่วัดจะไปได้ ที่ต้องวางระบบเอาไว้อย่างนี้เพราะ รู้ดีว่าตนเองเป็นคนอายุสั้น สร้างเวรสร้างกรรมไว้ในอดีตมามาก ผลกรรมปาณาติบาตตามมาถึงก็อายุสั้นพลันตาย ต่ออายุราชการมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดลงเมื่อไหร่ รอบุคคลที่ท่านบอกว่าเป็นตัวจริงจะมาแทนก็ไม่เห็นสักที ก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า ดังนั้นถ้าว่าท่านทั้งหลายยังประมาทอยู่ เมื่อถึงเวลา ไม่ได้ผลดีที่ตนเองหวังเอาไว้ก็คงไม่ต้องโทษใคร นอกจากบอกว่าสมน้ำหน้าตัวเอง รบกวนเวลาท่านทั้งหลายมาพอสมควรแล้วก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้